ต้องการที่จะสั่งจักรหรือแปลงจักรดัดแปลงจักร ทุกชนิด ติดต่อได้ที่ช่างวิทย์ เอกชัย ซอยสี่สิบ ถนนเอกชัย ซอยสี่สิบ ได้เลยครับท่าน มีจักรเก่าจักรโบราณ ไว้รอบริการท่านอยู่ หรือท่านต้องการให้ หาจักรให้ มาหา มาหา ช่างวิทย์ได้เลยครับ ท้ายคลิป จะขึ้นเบอร์โทรติดต่อให้ โทรมาปรึกษาได้ เครื่องมือยีน เครื่องเย็บหนัง เครื่องเย็บผ้าหนาหรือจะสั่งให้เรา ดัดแปลงตามที่ท่านต้องการ จักรเก่าจักรโบราณ ของเรารับประกัน ถ้าใช้งานไม่ได้ไม่เอาตังค์ ช่างวิทย์ เอกชัยซอยสี่สิบ ใกล้กับไปรษณีย์บางขุนเทียนครับท่านผู้ชม ช่างวิทย์ รอบริการอยู่ที่บ้านหรือใครสนใจที่ จะเอาจักรมาซ่อม ยกมาที่ร้านได้เลยเพราะว่าช่างไม่ออกไปซ่อมจากนอกบ้าน ออกไปซ่อมจากนอกบ้านเครื่องมือ มันไม่ครบไม่พร้อม มันก็ทำได้ ประมาณ ไม่เต็มร้อยครับถ้ามาที่ร้านช่างจัดให้ หรือทำที่อื่นมาแล้วยังไม่ผ่าน มาหาช่างวิทย์ได้เลย ช่างวิทย์รับประกัน เย็บไม่ได้ไม่ต้องเอาไปเย็บไม่ได้ไม่เอาตังค์ช่างวิทย์ ฟันธง มีจักรเก่าจักรโบราณจักรเย็บหนัง หลากหลาย หรือท่านต้องการเอาจักรไปโชว์เราก็มีซากเก่าๆโบราณไว้บริการ ท่านผู้ชม เครื่องมือเย็บยีนรุ่นคลาสสิก ที่หาชมยาก มาชมที่นี่ได้เลย หรือมาปรึกษา ช่างวิทย์ได้เลยครับท่านผู้ชม ยิ่งกว่าที่ ท่านคิดว่าเรามีจักร โบราณขนาดไหนมาดูที่ร้านได้เลยถนนเอกชัย บางบอน ถนนเอกชัยซอยสี่สิบถ้ามาถึงตรงนี้ก็จะมองเห็นร้านช่างวิทย์ อยู่ใกล้ๆกับ ปากซอย ซอยเอกชัย สี่สิบ ครับท่านผู้ชม มีจักรเก่า ไว้บริการท่านเหมือนเดิมเบอร์โทรที่นี่เลยนะ